Honda Freed ครับ เดิมสนิทนะฮะคันนี้ลูกค้าเก่าเคย remap กันแล้วนะฮะ วันนี้มาจูนแก๊สเพิ่มนะครับ แก๊ส LPG ยี่ห้อ Versus นะฮะ อ่ะ ก็ มาค่าเดิมก็ เดินเบาบางนะครับ ปลายหนาหนาจัดนะฮะ จัดการให้ใหม่หมดนะฮะ ก็คันนี้ไม่ใช่เป็นระบบ OBD นะฮะเป็นระบบ ธรรมดานะครับจูนมือธรรมดานะฮะยี่ห้อ Versus นะครับจัดการให้ครบหมดนะฮะ ส่วน ก็จะได้ในส่วนของ remap ที่ remap ไปก่อนก็เป็นพวกองศาไฟนะครับก็ช่วยให้แก๊ส เผาไหม้ดีขึ้นนะครับ โอเค คันนี้จูนเสร็จแล้วนะฮะเก็บค่าที่ดีที่สุดของรถคันนี้ให้เรียบร้อยแล้วนะฮะ อันนี้เป็นหน้าตารางจูนแก๊สนะฮะยี่ห้อ Versus นะครับ เห็นยึกยือยึกยือนั่นมีความหมายหมดทุกอย่างนะฮะ จูนสดจูนถนนจริงผมเป็นคนขับเป็นคนจูนนะฮะ จูนโดยใช้ตัวนี้ฮะ AF Wideband ตัวจับส่วนผสมน้ำมัน แก๊ส แล้วก็อากาศนะครับสายเบนซินสายแก๊สจูนรถต้องมีนะจ๊ะไม่มีก็มโนจูนเลยนะฮะ โอเค เดี๋ยวมาดู speed test กันนะครับคันนี้เดิมสนิททุกอย่างนะฮะ ใช้แก๊ส LPG ไป เกียร์ดีเปิดแอร์โหลดจริงทุกอย่างเหมือนเดิมนะฮะ อันนี้วิ่งแก๊สนะครับ ในระยะเท่ากันนะครับ ไม่ต่างกับน้ำมันนะฮะ แก๊สก็ซิ่งได้นะจ๊ะ ในโหลด ที่ต้องใช้งานจริงนะครับก็จะไปจูนไปถมแก๊สให้นะฮะ ของเดิมมันหนาผมก็ปรับให้มันได้ส่วนผสมที่ดีที่สุดนะครับ ช่วงคันเร่ง โหลดไปเยอะตามขาคันเร่งเนี่ยก็ปรับแก๊สให้ใหม่หมดนะฮะของเดิมมันจะติดหนาเลยนะฮะ โอเค เรื่องแก๊สนี่แล้วแต่ร้านที่จูนมาเลยนะฮะต่อให้เป็นระบบ OBD ที่ว่าไม่ต้องจูนไม่ต้องจูน อันนั้นขึ้นอยู่อุปกรณ์ที่ใส่ไปเลยครับหัวฉีด แรงดันหม้อต้มอะไรพวกนี้นะฮะบอกยากครับเพราะผมเจอ OBD มาเยอะแล้ว ไม่หนาไปก็บางไป หรือบางจัดก็มีนะฮะ ก็ รับจูนฮะนะฮะ พี่จูนจูนแก๊สคันละ 2,000 บาทนะครับ จูนจับ AF นะฮะ แบบนี้นะครับ จูนถนนจริงนะฮะ ไม่ใช่เบิ้ลอยู่กับที่เทียบกราฟ แก๊สกราฟหัวฉีด เทียบอัตราการยกหัวฉีดน้ำมันกับแก๊สไม่ใช่อย่างนั้นนะฮะ โอเค พีจูนหน้าอู่อยู่เสรีไทย 73 นะครับ หน้าปากซอยรั้วสีน้ำเงินนะครับ อีกที่คือลำลูกกาคลอง7นะฮะ ที่คลอง7ให้บริการแต่งานจูนอย่างเดียวนะฮะ service maintenance ทั่วไปคลอง7ผมไม่รับเลยนะครับ รวมถึงจูนนอกสถานที่นะครับ ก็เช่นกันนะฮะ แล้วก็บวกค่าเดินทาง แล้วก็ติดตามได้ทั้ง 4 ช่องทางนะฮะ Facebook YouTube Google Map TikTok นะครับ พิมพ์ P จูน remap Honda นะครับ แล้วก็ 4 ช่องทาง แนบเบอร์ไว้ครบหมดแล้วก็ add ไลน์ได้เลยนะฮะ โอเค ก็ส่งงานสำหรับ Honda Freed นะครับ จูนแก๊ส LPG ยี่ห้อ Versus Real Time นะฮะ โอเค ขอบคุณครับ